Audio Jungle. Audio Jungle.
การนิเทศเตรียมความพร้อมภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาห้วยแถลง 4 นำโดย นายณัฐกรแสงจันทร์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 และคณะ ข้อมูลพื้นฐาน ในปีการศึกษา 2567 ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาห้วยแถลง 4 มีครูและบุคลากรทางการศึกษา 132 คน และมีนักเรียนรวม 1,114 คน มีจำนวนโรงเรียน 12 โรงเรียน ดังนี้ โรงเรียนบ้านท่าลี่ โรงเรียนบ้านเมืองพลับพลา โรงเรียนบ้านกระทุ่มแท่น โรงเรียนบ้านหลุงตะเคียน โรงเรียนบ้านตะแกรง โรงเรียนบ้านโนนทอง โรงเรียนบ้านหนองชุมแสง โรงเรียนบ้านสะแก้ว โรงเรียนบ้านโนนสำราญ โรงเรียนบ้านหนองนกเขา โรงเรียนบ้านหนองสาย และโรงเรียนรักชาติประชาบำรุง คณะนิเทศได้ติดตามเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ตามนโยบาย 5 พร้อม ดังนี้ พร้อมที่ 1 อาคารเรียนพร้อม พร้อมที่ 2 นักเรียนพร้อม พร้อมที่ 3 ครูพร้อม พร้อมที่ 4 ผู้บริหารพร้อม และพร้อมที่ 5 ผู้ปกครองเครือข่ายพร้อม การนำนโยบายหน่วยงานต้นสังกัดลงสู่การปฏิบัติ ดังนี้ 1. เสริมสร้างโอกาสและความปลอดภัย 2. อ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น 3. เน้นองค์กรเป็นเลิศ 4. เกิดทักษะและอาชีพ 5. มี Active Learning ทั้งระบบ จุดเด่น 1. มีการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ 100% 2. สร้างเครือข่ายความร่วมมือ ศูนย์เครือข่าย ชุมชน ผู้ปกครอง องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ในการระดมทรัพยากรในการสร้างและซ่อมแซมอาคารสถานที่ 3. มีแนวทางการปฏิบัติในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอย่างเป็นรูปธรรม 4. มีการส่งเสริมทักษะอาชีพในสถานศึกษา นำไปสู่การมีรายได้ระหว่างเรียน จุดที่ควรพัฒนา 1. การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 2. มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น 3. การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาและแผนการสอน 4. จัดให้มีการนิเทศภายในให้มีความต่อเนื่องและเป็นระบบ